I love it, I love it, yeah, yeah. Stumbling, but yeah, you're still looking hella fine. Keep doing what you're doing, I will make you mine. Well, you're a hot mess and I'm falling for you. And I'm like, hot damn, let me make you my boo. 'Cause you can shake it, shake it, shake it, yeah, you know what to do. You're a hot mess, I'm loving it, yeah.
นักเตะแข้งสายฟ้า go strikers 2013
Take a bite. 5 a.m.
inazuma eleven GO strikers 2013。
โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผมมิสเตอร์ซินนะครับ ก็ มาอยู่กันในรายการ MAOKUMA Channel อีกครั้งเช่นเคยนะ โอเคครับ ก็วันนี้มา cast game นักเตะแข้งสายฟ้าโกนะฮะ Striker 2013 นั่นเองนะครับผม หรือว่าในชื่ออังกฤษก็คือ inazuma eleven go 2013 Striker นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะฮะ ไม่นิดหน่อยเดี๋ยวเล่นจบเลยนะฮะ ก็ขออธิบายก่อนนะว่า ผมค่อนข้างที่จะปรับกราฟิกปานกลางนะฮะ ก็อาจจะมีกระตุกเล็กน้อยนะ ถ้าน้องๆดูไม่ได้เดี๋ยว part หน้าพี่จะปรับเป็นต่ำแล้วก็มันจะลื่นหน่อยนะ ต่ำนะมันจะไปประมาณ 60 เฟรมเลยนะครับ ก็ไง อันนี้ก็อยู่ประมาณ 40-50 นะฮะ แล้วก็ มีกระตุกนิดเดียวเองนะ นิดหน่อยเองนะ ไงน้องทนได้ก็บอกกันที่ช่องคอมเมนต์เนาะ ก็เป็นการ cast game อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับผมนะครับ ไงไม่รอช้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม Let's go
データを選ぼう。
ตอนนี้ผมก็สร้างดังเอาไว้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะ ตัวนี้เมื่อกี้อัดผิดพลาดไปนิดหน่อยนะครับ ก็มาไปดูกัน อาจจะแคสให้ จบเลยนะ แล้วก็
遊びたいモードを選ぼう。
ใครที่ ค่อนข้างที่จะมีข้อมูลนะ การใช้ท่าใช้ธงใช้ท่าอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ นะเพราะว่าพี่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ถนัดอยู่นะสำหรับเกมนี้ยังไม่เขาเรียกอะไร ยังไม่ชินนะ ยังไม่ชิน โอเคนะครับ ซึ่งชื่อท่าเนี่ย ถ้าพี่พากได้นะ พี่ก็จะพากนะครับผมชื่อท่าเนี่ย เพราะมันยากหน่อยนะ ชื่อท่าจำไม่หมดนะครับ ก็ไง ข้าไม่ได้พากชื่อไหนก็ขอไปกันด้วยนะครับ มาเราไปเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม let's go yeah นี่ก็เป็นห้องซ้อมของโรงเรียน อินาซึมะนะฮะ
サッカー部へようこそ。早速だけど、もちろん。
เทนมะจะสอนอะไร โอเค ตั้งชื่อแล้วไม่ต้องตั้งแล้ว ตั้งชื่อนี้แหละ ทีมไรมงนะฮะ
かっこいいな。じゃあ、まずはじめに。
次に、そしてキャラバン、次はその大キャラ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
始めよう。
เรามาลุ้นกันเลยนะ <laughs> มั่วอีกแล้วครับผม <coughs> โอเค ก็วิธีการซื้อตัวละครอะไรเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะทำเป็นนิดหน่อยแต่ว่าการที่พานักเตะไปซ้อมอะไรแบบนี้ยังไม่เป็นนะ มองเลยนะฮะมองตรงนะครับไปเราไปเริ่ม อะไร chapter แรกกันดีกว่าครับผมไป ก็มีทั้งหมดกี่ซีซั่น1 2 3 4ทั้งหมดเอ้ย3ดิ3ซีซั่นนะฮะอ๋อ จะแบ่งเป็นซีซั่นละกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเรามาเริ่มซีซั่นแรกกันก่อนดีกว่าครับผมกับinazuma eleven ตอนอะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคเป็น1ดาวครับผมเป็นกากๆอยู่นะฮะ โอเค สวยเลยทีเดียวนะครับ อันมีกระตุกเล็กน้อยนะขอไปด้วยนะครับ มา ตอนนี้ก็ เป็นด่านแรกนะ <coughs> นี่ด่านแรกเราต้องเจอกับ รุ่นเก่าเลยใช่ไหม ว่าไงหนู จัดไปครับผม ผมก็ ไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะฮะ
試合前の準備だ。
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ มีตัวอะไรได้เปลี่ยนบ้าง โอเคฮะนี่ฮะตัวเทพผมนะครับซุลงินั่นเองนะฮะ ก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะ ไปกันเลยดีกว่าครับผมลุยดีกว่าฮะมีโค้ดเอนโดอยู่กลัวอะไรนะฮะ โอเค กดเริ่มเกมครับผม let's go มาเลย แข่งกันที่โรงเรียนอินาซึมะนะฮะ
試合開始だ。
และก็ทีมอินาซึมะปะทะอินาซึมะนะครับผมงงกันเลยทีเดียวนะครับ มาครับผม มานะฮะ ไหลมงครับเคลียร์ไปแล้วครับผมมาส่งไปให้ครับเทนมาครับเทนมาส่งให้จูเนียร์ฮะ สุริงี้ครับสุริงี้มาแล้วครับมาแล้วฮะเอาแล้วครับผมพี่น้องชาวไทยนี่เทนมา สู้ๆเขานะมา ส่งไปก่อนครับผมเฮ้ยชิบหายเฮ้ย ช่วยหน่อยเว้ย โอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยเสียมัน ชิบหายนะฮะมา อะไรอุ้ย ไม่โดนหรอกนี่ มา ส่ง ไม่ให้เราเว้ยไปสุริงี้สุริงี้พร้อมแล้วครับสุริงี้พร้อมแล้วฮะไปแล้วครับไปหน้าประตูครับผม มา จัดเลย เยอะ ปีศาจถล่ม จะรับได้หรือเปล่ามาดูกัน ยา หัดมันสยบฟ้า จะเหลือขี้ไหมล่ะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ครับไลมงครับผม นำไปแล้วฮะโดยซุลุงินะครับผมเป็นคนทำประตูนะฮะ ไลมงนำแล้วครับ1ประตูมาจัดต่อเลยครับ อะไรนี่ มาครับกัปตัน ซุลุงิไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไป เฮ้ยโอ้โหโดนกับดักฮะ ลอยกันเลยทีเดียวท่าอะไรของมันวะเนี่ยโอ้เฮ้ย
อาคีสลาตัน
รับได้อยู่แล้วสบายสบายไฟก็ต้องเจอกับไฟใช่ไหมพี่น้องมา จัดเลย
ถ้ารับ พลังเพลิง
ฝันไป ไม่มีทางที่มันจะลอดเลนเข้าไปในประตูหรอกครับพี่น้องมา เอาไปซึงงี้ซึงงี้ส่งมาเทนมาเทนมาไป เทนมาไปเทนมามีท่าเดียวนี่หว่าลืมมาจัดเลยแล้วกัน มา
ความเร็วลมมา
เข้าหรือเปล่าซ้ำเลยดิเอาดิ
ลูกเตะพลังกลางวัน
เรียบร้อยไหมครับ เอามาดูกัน
ยา
เอาดิ
หัดมันสยบฟ้า
จะเหลืออะไรล่ะครับ <laughs> สองแล้วครับตอนนี้เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมาฟ้าวแก้วมากนะฮะ เย่เย่ นะฮะแฮตทริกโดยเทนมะนะครับไม่ใช่ดิ <laughs> ไป มา ส่งครับ ให้กองหลังยิงบ้าง มา อุ้ย ส่งเทนมะ มา ก็ผมก็จำตัวละครไม่ค่อยจะได้นะจำได้บางตัวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ชื่ออะไรวะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีมา
ดาบบรรพบุรุษ
ท่าเท่มากนะครับผม จะรับได้ไหมเอนโด
ยา
ว่าไง
หัดมันสยบฟ้า
เรียบร้อยครับสงสารอ่ะ <laughs> สงสารเอนโดอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เรามันทีมเรียก ทีมมันเก่งอ่ะ ทีม ผมยังเปิด power ไม่ได้เลยอ่ะไอ้ power ด้านบนนะครับที่เป็น เปิดพลังอ่ะใครรู้ว่าตัวไหนผมบอกผมหน่อยนะกันนะครับมา อะไรอะไรเดี๋ยวก็จัดหน่อยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนแย่ง อะไรนี่ อุ้ยรีบไปหน่อยวะ กำโทษกำโทษมา อุ้ยกองหน้า มากองหลังมาท่ากองหลังดิมึง มา เราต้องให้ลูกพี่เราครับผม ไม่ใช่คนนี้อันนี้โอ้ยฟาวเว้ย เล่นแรงนะเราเนี่ย จัดเลยสลิงงี้ มาเอาบอๆแล้วกันท่า2แล้วกันเลเวล2นะฮะ มา
ดิ่งมรณะ
เรียบร้อยหรือเปล่ามาดูกัน อ่ะรับดิ
เดี๋ยว หัตเทวะ
บอกเลยไม่ได้แดกบอกเลย4แล้วครับ <laughs> นี่กระจอกนะ เท่ครับเท่ มาเสียบ บอล นี่เล่นฟุตบอลจริงหรือเปล่าเนี่ยเสียบกัน โอ้รีบไปหน่อยวะไม่เป็นไรมีตัวซ้ำเฮ้ย ไม่ทันว่ะมา นี่สกัดได้ไป ส่งให้กองหลัง กองหลังส่งให้ใครเนี่ยโอ้โห ส่งได้เฟี้ยวฟ้ามากพี่น้อง มากัปตัน จัดเลยกัปตันมา
ลูกเตะพลังกังวาน
เรียบร้อยไปครับมาเรียบร้อยหรือเปล่ามาดูกัน
ยา หัดมันสยบฟ้า
รับได้ 7K เฟี้ยวครับผมเฟี้ยว เฮ้ย นี่นะ โอเคครับฟาว นะฮะ อุ้ย ไม่ให้ผ่านแล้วเว้ย ใครจะให้ผ่านง่ายๆแล้วอุ้ย ถ้ามันกวนตีนใช่ไหมหายบองตรงมาเว้ย ไหนทีมเราไปไหนหมดเนี่ยโอ้ ไล่ตามก็ไม่ทันนี่ พวกสับตู้ เดี๋ยวไปครับจูเนียร์ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ยโอ้ยจูเนียร์ไป เดี๋ยวพี่พาไปจูเนียร์มาเฮ้ยเปิด power ครับผมโอ้ยชิบหาย มานะฮะมานะฮะ power มาแล้วครับ จัดไป
เอาละนะกระโดดลอยฟ้า
เรียบร้อยหรือเปล่าครับมาดูกัน <coughs> มา
เดี๋ยว หัตเทวะ
ไม่เหลือครับผม ทำประตูโดย JP นะหรือว่าจูเนียร์ของเรานั่นเองนะฮะ มาครับผมก็ตอนนี้หมดไปครึ่งแรกไปแล้วนะฮะ โอเคเฮ้ย นี่นะ โอเคขอให้หมดเวลาก่อนแล้วกัน โอเคหมดแล้วนะครึ่งแรกนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ <laughs> 5-0 นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูความฟิตกันหน่อยนะฮะ โอ้ของยังไม่มีเลยว่ะ เอาไงดีครับ เปลี่ยนหรือเปล่า อ่ะไม่เปลี่ยนก่อนแล้วกัน เราชุดเดิมเนี่ย เราสู้ตายนะครับผมไป เลยต่อเลยต่อมา อย่าทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะมา เลยนี่เลยโอ้โหนี่ไม่ให้ผ่านนี่ ไม่เอาบอลกันใช่ไหม ไม่เอากันใช่ไหม เสร็จลูกพี่เลยครับโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรจะทำอะไร จัดเลยแล้วกันมา
เยอะ ปีศาจถล่ม
นี่ เนี่ยไหวหรือเปล่าเอนโดไหวหรือเปล่ามา
ยา หัดมันสยบฟ้า
7K ปิวนะฮะ6เลยครับผมเปิดมาครึ่งหลังนะฮะก็ยิงเลยนะครับโดยซุรุงินะฮะ พี่เทพของเรานั่นเองนะครับ <laughs> มา เอาไง มาโอ้ไปเสียบคนไม่มีบอลเนี่ยฟาวล์แบบนี้เนี่ยเฮ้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 ยไปใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาท่าเอ้ยไม่ได้แดกครับผม บอกเลยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้ย อุ้ย ลอยเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เว้ย สกัดไว้เพื่อน สกัดไว้แบบนั้นแหละมา เราไม่ให้ยิงหรอกครับอุ้ย ไปครับผม เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม มีท่าเดียวอ่ะไม่เป็นไร ไปเลย
ความเร็วลมมะ
เป็นไงเป็นไงผลนี่ซ้ำครับ เฮ้ยเราซ้ำได้อีกนี่หว่า
อสรพิษพิฆาตเวอร์ชัน2
ซ้ำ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  เรียบร้อย ไม่เหลือแบบเนี้ย
ลูกเตะพลังกลางวัน
จัดดิ
ยา หัดมันสยบฟ้า
รับได้อีกเฟี้ยวสัตว์นะบองตรง พอลูกกากาเนี่ยมันรับไม่ได้พอลูกเทพๆเสือกรับได้เฉย เป็นอะไรของเอนโดครับเนี่ยโอ้โหมาสกัดไว้ ชิบหายแล้ว
เอาแล้วนะ ลูกเตะระเบิดทลาย
เฮ้ยนายประตูออกโรงบ้างดิ จัดไปครับผม มา
เยอะ กำแพงอัศนี
เนี่ยไม่ได้แดกมองตรงไม่ได้แดก ส่งไป มาอุ้ย นี่แน่ เฮ้ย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 โดน ปิวเลย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่ให้ไม่ให้เว้ย โอ้โหไปกดผิดโทษทีครับ <laughs> โอ้ยมาเจพี่นี่ไม่ให้แล้วเว้ย อุ้ย อะไรอะไร ผมจะเอาบอลน่ะ บอลของผม มาส่งขึ้นหน้าไปครับผมส่งอย่างงี้ รับช่วงต่อที่โอ้ยเปิด power อีกแล้วเนี่ยผมเปิด power ไม่เป็นนะกดตัวอะไรวะ ผมยังไม่รู้เนี่ยนะ ไงโอ้ยเฮ้ย
อย่าอาคีสลาตันสทู
เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแววมา
เยอะ กำแพงอัศนี
ไม่ได้แดก โอ้ยบอลยังเป็นฝ่ายมันนะฮะ ไม่ให้เว้ยไม่ให้ฝันไปนะฮะ ไป <coughs> มาสลิงงี้ สลิงงี้จัดเลยครับโอ้ยเฮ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 ้ย เฟลเลยว่ะ
กำแพงมหาการ
อะไรเนี่ยฮะอะไร นี่เสียบไม่โดนอีก
เอาแล้วนะ ลูกเตะระเบิดทลาย
โอ้ มา มาได้ก็ลองดู
เยอะ
โย
กำแพงอัศนี
โอ้ยโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แดกครับมันไม่ได้แดกเฮ้ย แม่งแรงหมดแล้วว่ะหน้าประตูเรา ต้องการสปอนเซอร์ด่วนนะฮะแม่งแรงหมดนะฮะ มา โอ้ยโดนอีกแล้ว โดนแย่งนะฮะไป อะไรอะไรมาอะไรโอ้ย จะวิ่งเข้าไปทำไมวะ โดนเลยเนี่ย โอ้ยลอย เสียบหมดนะตอนนี้โอ้ยไม่ได้แดกมองตรง จัดอีกลูกนึง ด้านหน้ามีใครซ้ำหรือเปล่า ไม่รู้นะ
ความเร็วลมมะ
มีรอซ้ำหรือเปล่ามีรอซ้ำหรือเปล่าไม่มีนะมีแต่ว่ามาไม่ถึงนะครับผม
เย้ย หัตเทวะ
โอเค รับได้นะมันก็รับได้อยู่แล้วเนาะยิงจากไกลหน่อยนะ มาเฮ้ยไม่ให้เว้ยเฮ้ยส่ง ยังไปติดอีกโอ้เฟลนะฮะ บินกันเลยทีเดียวโอเคมา นี่ โอ้ย มาสกัดไว้ดิ มาไม่ได้แดกครับผม โอเคจูเนียร์ ส่ง มากัปตันขออีกที่นึงกัปตันครั้งสุดท้ายแล้วกัปตัน วิ่งไป เย้ย อาจจะเป็นลูกปิดท้ายก็เป็นได้นะครับลูกนี้
ลูกเตะพลังกังวาน
จะรับได้หรือเปล่ามาลองดูกัน
ยา หัดมันสยบฟ้า
ไม่เหลือครับผม ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งกันเลยทีเดียวนะฮะ ดีใจกันตามภาษานะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับผม รีบรีบรีบ ไม่ใช่เราไม่รีบนะฮะเขาหนูต้องรีบนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะใช้ท่าภาษาหรือเปล่าเนี่ย สกัดไว้ดิ ชิบหายแล้ว เฮ้ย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 เราจัดกัน3เลยแล้วกัน ลืมไปแม่งแรงไม่มีอยู่
หัดอหังการเย้
รับได้นะครับ บอกเลย บอกตรงเลยนะว่าจังหวะนี้ไม่ได้แดกกันนะเฮ้ยเฮ้ย เฟลอีกแล้ว
クイックドロー。
อุ้ย บอลหายไป มันเน่จะเอาบอล โถเว้ย เฮ้ยโอ้โหโดนพี่เบิ้มเราจัดไปทีหนึ่งนะฮะบินกันเลยทีเดียวโอ้ หมดเวลาครับผม ก็ไลมง11นะฮะโกนะชนะไปนะครับโดยสกอร์อยู่ที่7-0นะฮะ เป็นสกอร์ที่เฟี้ยวมากนะครับผม ก็ นะฮะ นี่ไปเอาได้300 point ครับผม โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โหลดอะไรช่างมัน ตอนนี้ก็ ผ่านไป1ภารกิจแล้วนะฮะ รับอะไรเยอะแยะ ก็เดี๋ยวไปภารกิจต่อไปนะฮะก็ ต่อกัน part หน้าดีกว่านะครับผม part นี้ก็ อิ่มหนำสำราญกันแล้วนะฮะก็ไงเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับอย่าลืมกดแชร์นะฮะกดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามโปรเจกต์นี้ต่อไปด้วยนะครับผมไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะไง ผิดพลาดประการใดหรือว่าพากเพี้ยนจากชื่อท่าจริงๆก็ขออภัยด้วยนะฮะไงก็ ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโยโย่